หนึ่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแฟนเพจ FC วิน168 คาร์เซ็นเตอร์อะไรครับอาร์ต
เสียงครับ
<laughs> อ่ะ มานะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่ได้ไปต่อในปี 2026 เย
คืออะไร
้ รถรุ่นนี้แหละได้ไปต่อแน่นอน
ใช่แล้วไม่เคยตามหารถ
ยังได้ไปต่อนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำไอ้พรุ่งนี้ป๋องไม่อยู่เราทำกับอาร์ตดีกว่า สิ่งที่รถที่ได้ไปต่อในปี 2026
อ๋อเลิศเลย
แล้วรถอะไรที่ไม่ได้ไปต่อในปี 2026 มีไหมวะกูว่ามี
<laughs> ต้องมีอยู่ ได้แล้ว
เฮ้ยวิ่งไปไหนอะเด็กอะ เขาคงไม่ออกถนนใช่ไหมแก
ก็ครับ
มีผู้ใหญ่ไหม
ไม่แน่นะ ไม่แน่นะ ไม่แน่นะอ่ะวันนี้ทุกคนขาขออนุญาต test เสียงก่อนนะเอา bye bye ใครอะ
ฮัลโหลอ่ะสวัสดีค่ะมา วิ่งกลับมาละ มามา
วิ่งกลับ
test เสียงเลิศไม่เลิศ มาเสียงเลิศนะโอเคขอบคุณมากค่ะ
อาจารย์เข้าแล้วนะ
เหรอเข้าหมดแล้วเหรอ
แอปฟ้าเขาเหรอ ยังไม่เจอเลยแป๊บนึงนะให้ฉันขออ่ะ วันนี้สิ่งที่ได้ไปต่อ ในปี 2026 เสียงเข้าไหมอ่ะ
อ้าว รอมันหนึ่ง
เพราะยังไม่ได้เสียงตัวเองเลย
ดีเลยดีเลย
โอเค อ่ะมันดีเลย์นิดนึงไงใช่ไหม อ่ะโอเคขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะขออนุญาตแชร์ลงกลุ่มสักครู่
อ่ะ
ฝากพี่ๆแชร์หน่อยจ้าช่วยกันหน่อยช่วยกันทำมาหากินหน่อยเด้อ
ภาพเริ่มภาพ
นะแชร์ไปในกลุ่มของใช้เด็ก
รถมือสอง
สวัสดีค่ะ อืม
โอเค มา รอสักครู่หนึ่งอีกนิดนึงละกันนะรอให้คนเข้ามาอีกนิดหนึ่งนะคะตอนนี้เวลา 9:50 น.นะ 9:50 น.เป็นเวลาฤกษ์ดีฤกษ์มงคลคุณเล่น ไม่ได้เลิกอะไรหรอกเลิกสะดวกนะคะ อ่ะ
เอ้ยใช่แล้วใช่แล้ว
วันนี้ต้องบอกเลยว่าเราทำคลิปรถใหม่ไปหลายคลิปมากๆและเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมา recap กันต่อว่ารถที่ได้ไปต่อในปี 2026 และอะไรที่ไม่ได้ไปต่อบ้างเพราะมีนะใน checklist ตัวเองอะจริงๆอ่ะมีหมายตาหมายใจแล้วว่าอะไรที่ได้ไปต่ออะไรที่ไม่ได้ไปต่อนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะคะ
อ่า
มา โอเคนะอ่ะให้น้องนินทำงานแล้วนะ
มาแล้วมาแล้ว
สักครู่สักครู่ ทาดา ตอนนี้โปรเดือนเกิดป๋าวินใช่ไหมเป็นโปร
พูดถึงไม่มี
double สุดคุ้มนะคะโปรมีแค่ น้องขึ้นไปได้ไงวะ
ซื้อ ซื้อดิ150
โปรมีแค่วันที่28 กุมภาพันธ์นะ
150 เปอร์เซ็นต์นะครับ
ปองน้องขึ้นไปได้ไงอ่ะ
แต่ที่ไปต้องกดเป็นว่านะ
เธอ น้องขึ้นไปได้ไง ขึ้นเองนะ
จะพุ่งไปนะ
เออถ้าพุ่งนี่คือรับรอง
เฮ้ย
เลิศอยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ย
เลิศอยู่นะ
ขึ้นเองด้วยเก่งมาก
นี่ไหม 800
<laughs> อย่าสตาร์ทรถเองสตาร์ทรถอยู่
ตรงนี้ต้องสั่ง
เฟรมปิดรถเลย ตายปะ
ที่สักรินดาวร้ายมาแล้ว
มา สวัสดีค่ะพี่สักกรินเหรอขอคำคมมา
เนี่ยเสียวเห็นนี้
มาขอคำคมจากพี่สักกลินหน่อยปะ พี่สักกลินว่าไงขอคำคมหน่อยเลยเหรอ เอาคมแบบเฉียบๆเลยนะเฉียบๆเลย
เนี่ยมาแล้วครับผม ตรุษจีนตรงกับวันอังคารเหรอ นึกว่าวันจันทร์ วันที่จันทร์เราตรงใจ มาที่ใจเราตรงกันว้าว
<laughs> ว้าว
ขอให้ขายดีร่ำรวยครับ
เลิศ
ขอบคุณมากค่ะ
รับ คำคมเลย
แกทิ้งฉันอ่ะ มาพี่สักกรินดาวร้ายรถที่ได้ไปต่อในปี 2026 คือ Honda HR-V น้ำมันล้วนเย่ ต้องเป็นรุ่น RS ด้วยนะ
ใช่
ต้องเป็นรุ่น RS ด้วยนะเดี๋ยวจะมาบอกว่าทำไมต้องเป็น RS ทำไมไม่ E ทำไมไม่ EL ทำไมไม่ E หรือ E Limited หรือ EL รุ่นนี้มันมี E Limited พวกแกไม่เคยเห็น
แล้วหนูเคยนั่งแกว่าหนูเห็น
อ่ะ
EL ด้วย ออปชั่นโดนตัดเยอะเลย
คือเอาง่ายๆว่า ถ้าซื้อได้ทีเดียวรุ่นนี้จบนะ
ใช่โฉมนี้ต้องซื้อ RS
โฉมนี้ต้องซื้อ RS โฉมนี้จดทะเบียนในปี 20 ได้ดอกเบี้ยดีด้วยนะ
ใช่ดอกเบี้ยดี
ยังได้ดอกเบี้ยดีด้วยนะ 1.98% นะได้ดอกเบี้ยบัตรกว่าเอางี้ดีกว่านะคะอ่ะ รถที่ได้ไปต่อนะเพราะอะไรเดี๋ยวเพิ่มมาดูกันนะอยากให้ทุกคนนะเข้ามาดูอันดับแรกที่เราเห็นรถอะเราเห็นรถอันดับแรกเราดูอะไรก่อนอาร์ต
ดู ออกสภาพ
เห็ นรถอันดับแรกเลยป่องดูอะไร
รู้เหรอดูออปชั่น
อันดับแรกถ้าพี่ดูนะพี่ดูความสวยด้านนอกก่อน
ผมดูความสวย
ไว้ว่ารถทรงนี้มันจะอยู่กับพี่ได้อีกกี่ปี
อ๋อ
อย่างคันนี้นะเดี๋ยวเราหมุนไปพร้อมๆกันนะคะอันดับแรกดูไฟหน้าก่อนนะก็คือรุ่นนี้มันเป็นไฟหน้านะคะ LED แล้วเรียบร้อยเนี่ย นะเป็น LED แล้วเรียบร้อยมันไม่ใช่หลอดไส้ธรรมดา นะยังอยู่กับเราได้อีกเกิน7 ปี
ค่ะ
อ่ะไม่เก่าไม่แก่ สอง ลงไฟตัดหมอก
อ่า
เป็น LED ไม่ต้องมาไฟหลุมไฟบ้งไฟ ใหญ่ๆเยอะนะ คันนี้ตอบโจทย์ 3กระจังหน้ามีความลมดำเล็กๆดูแพงดูหล่อดูเท่คุณผู้ชายขับคันนี้ก็ ดูเขาเรียกอะไรอาร์ตดู smart อยู่ นะ สี่ ล้อแม็กค่ะ
อ่า
ยังได้ไปต่อแน่นอน ล้อแม็กลาย5ก้านคันนี้ลายโฉบเฉี่ยวแบบสุดๆนี่ชอบมากนะชอบมากนะเวลาขับบนท้องถนนคือเวลามันวิ่งอ่ะบอกเลยว่าสุดมากๆนะคะคันนี้เป็นยางโยโกนะคะปี
อันนี้ชอบมาก
2023 แต่ว่าเป็นยางเซ็ตใหม่นะดูจากตุ่มยางสีส้มกับสีเหลืองได้เลยนี่ และทำไมต้องเป็นรุ่นนี้อีกไปดูด้านนี้ เลนวอต
เลนวอสสำคัญมากเป็นแบรนด์เดียวเลยนะ
โดยเฉพาะยายป๋อง
หนูชอบมาก
เลนวอตไม่ได้มีทุกคันทุกรุ่นทุกแบบนะ
ใช่
นี่คือเวลาเราตบไฟเลี้ยวซ้ายเคยสังเกตไหมเพื่อนเนี่ยเจอบ่อย หน้าโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่เลย รถมอไซค์ชอบแอบอยู่ตรงนี้ ปัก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 แงะ ปัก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 แงะ ไม่เห็นไงแล้วเวลาเราตบไฟซ้ายปุ๊บเราฉีกออกเลยใช่ไหมพี่ป๋อง
ใช่ค่ะมันจะต้องฉีก
อ่ะ ใช่ฉีกออกเลยเพราะว่าอะไรเดี๋ยวรถขวาเบียด
ค่ะ
เลนวอชเนี่ยแหละช่วยชีวิตไว้ถ้าคุณมีก็คือมันจะส่งนะคะประมวลผลผ่านหน้าจอว่ามันมีรถแอบซ่อนอยู่หรือเปล่านะ แล้วก็รุ่นนี้ทำไมได้ไปต่อรู้ไหม หลังคาสลูป หลังคาสลูปแบบไม่ใช่เขาเรียกว่า เปิดมือ
ใช่เป็นเต็มบานเนาะ
เป็นเปิดไฟฟ้าเต็มบาน
แล้วเต็มบาน
ได้เต็มบาน
เต็มบานแต่ไม่มีอะไรกั้น
นะ ถูกต้องเดี๋ยวไปดูทีละจุดแน่ๆนะคะอ่ะ
จริง
ด้านหลังด้านหลังด้านหลังมาดูไฟท้ายกันหน่อยไฟท้าย เป็นไฟท้าย layer 2ชั้นแล้ว ไฟท้าย LED แบบใหม่แล้วก็ตรงเขาเรียกว่าไฟทับทิมสามเหลี่ยมตรงนี้จะเป็นลมดับ
ค่ะ
นี่นะ และที่ทำให้เขาได้ไปต่อคือเซ็นเซอร์หลังใส่มาแล้ว เรียบร้อยกับกล้องหลังฝังจากโรงงานมาแล้วเรียบร้อยเวลาถ้าเราไปติดเพิ่มอ่ะความเรียบร้อยความประณีตมันจะไม่ได้เหมือนศูนย์เหมือนโชว์รูม นะ น่ารักอ่ะ จะไม่ได้เหมือนศูนย์เหมือนโชว์รูมนะ <laughs> นี่อ่ะ ถ้าวาเลนอยู่นะ
เจอเลย
เจอเล่นด้วยนะอ่ะและคันนี้ทำให้ครองใจแม่แม่พ่อพ่อหลายๆบ้าน เพราะว่า
ว้า
มียางอะไหล่จ้า
ไม่ยังอะไร
มียางอะไหล่นะซีลโรงงานเดิมอะไรเดิมอยู่ครบนะสวยสวยเลยคันนี้สวย
ได้ไปต่อแน่นอน
ได้ไปต่อแน่นอนนะคะขออนุญาตนะเดี๋ยวค่อยมาเก็บกันเองละกันนะคะ และที่สำคัญด้านหลังคันนี้ร่องน้ำเดิมสวยๆอะไรเดิมสวยๆหมดเลย วันนี้จะไม่พูดถึงคุณภาพนะแต่จะพูดถึงว่ามันทำไมถึงได้ไปต่อ เพราะว่าคุณภาพเพื่อนมั่นใจอยู่ละนะมั่นใจอยู่แล้วรถสวยไม่สวยไม่ได้เอามาขายไม่สวยเจอไหมเจอบ้างไหมเจอทำไง ขึ้น <laughs> ไม่ได้แบบชีวิตนี้เป็นทุ่งลาเวนเดอร์ที่ไม่เจอรถชนเลยเจอ
ไม่รัก
ไม่ขายขี้เกียจ <laughs> หลักง่ายๆเลยขี้เกียจไม่ขายค่ะนะอ่ะและตัวนี้เบาะหนังได้ไปต่อชัวร์ ถ้าให้ฉันเลือกระหว่างเบาะหนังกับเบาะผ้าในรถครอบครัวนะฉันเลือกเบาะหนัง วันนี้ฉันมีทิชชู่เปียกหนึ่งแผ่นฉันสามารถเช็ดได้ทั้งลำจริงอันนี้คือจริงมากอ่ะอันนี้เพื่อมานั่งภายในให้ดูนะสำหรับ
ค่ะ
Honda HR-V คันนี้นะคะเป็นรุ่น RS นะคะจดทะเบียนใน ปี 20 นะคะเป็นคศ 19.20 ก็คือ ได้ดอกเบี้ยปี 20 ไปเลยนะคะบัตรกว่าๆนะใครสนใจจะซื้อก็รีบจับจองนะ ถามว่ารถรุ่นนี้ legroom เหลือเยอะนะ headroom ไม่อึดอัดและที่สำคัญตัวนี้เป็นรุ่นท็อปมันมีสลูปเดี๋ยวเปิดมาปุ๊บเนี่ย ต้องบอกเลยว่ามันจะรู้สึกว่าโปร่งโล่งสบายมากกว่าเดิมและสิ่งที่ได้ไปต่อของ Honda อีกสิ่งหนึ่งอ่ะเดี๋ยวค่อยขออนุญาตลง เขาบอกว่า
เขาบอก
เขาจดลิขสิทธิ์นะ
เออ แบบแปลกเหรอ
เดี๋ยวฉันไปรออีกอันหนึ่ง เขาบอกเขาจดลิขสิทธิ์นะไม่มีแบรนด์ไหนทำได้นะ เธอเชื่อไหม แต่ก็จริง อ่ะ ให้ดูนะอันนี้เห็นโครงสร้างด้านในนะคะ ซีลโรงงานเดิมอยู่ครบนะคะก็ ที่เห็นส้มๆนี่มันคือเป็นแต้มเมจิกโรงงานนะทุกคนไม่ใช่เป็นน้องหนิมนะมันเป็นสีส้มนะ <laughs> ทุกคนอ่ะ
เร็วดี
ตัวนี้นะคะเขาพับเบาะแบบแฟลต
แปลก
ได้แบบแฟลต ซึ่งยังไม่มีค่ายไหนทำได้แฟลตเท่าเขา
ที่เป็นรถครอบครัวแบบนี้นะ
ถูกต้องมีหลายค่ายพยายามทำเหมือนกันแต่ไม่ได้แฟลตนอนเรียบเท่าเขาทำให้ลูกๆมี space นะในการใช้งานนะทำให้ลูกๆมี space ในการใช้งานในการแบบอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบสบายมากเนี่ยอ่ะเนี่ย ต้องดึงอันนึงแล้วโอ๊ยยากละกล่องอ่ะ ตีนตุ๊กแกเหนียวมากทุกคนนะอ่ะ
ให้ไปเลย
อันนี้ให้ไปเลยนะคะคือบางบ้านเนี่ยเขาไปซื้อใน Shopee ให้มันได้สเปคกับ Honda HR-V รุ่น RS ก็คือ เป็นเหมือนแบบ เป็นเหมือนที่นอนอะที่นอนเป่าลมอะแล้วก็เดินทางไกลแบบนี้เลย นะแต่จริงๆก็อาจจะเวลาถ้าขับรถอะไม่แนะนำแต่ว่าถ้าเราจอดพักสายตานะเอาลูกๆนอนได้เลยเพราะว่าอยากให้เด็กๆได้ใส่ belt นะและตัวเนี้ยแอร์แบ็กมันมีจนถึงเสา C เสา D ด้านหลัง นะจนถึงเสา C เสา D ด้านหลังนะคะเพื่อว่าความปลอดภัยของรุ่นนี้ ทำมาค่อนข้างแบบเต็มระบบนะวันนี้นะคะในราคาคันนี้ยังเป็นราคาที่จับต้องได้อยู่นะ 598,000 บาทเท่านั้นนะ 500,000 กว่าบาท
ค่ะ 500,000 ก็หมด
นะ มาไปต่อนะ และตัวนี้นะคะมาพร้อมกับนี่ มือเปิดอัจฉริยะมา น้องน่ารักเวอร์ มือเปิดนี่นี่นี่ที่ฉันพูดลืมพูดมือเปิดนี่ นี่เป็นกุญแจ keyless นะคะติ๊ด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 ได้เลย นะอ่ะไปต่อนะคะ โครงสร้างเดิมสวยงามนะคะสติกเกอร์อยู่ครบอันนี้สติกเกอร์นะสติกเกอร์โรงงานเดิมแท้ เบ้ามือเปิดต่างๆไม่มีสนิมไม่เคยขันไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยแกะนะคะแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ได้เบาะปรับตัวหน้าปรับไฟฟ้าตัวหน้าปรับไฟฟ้านะคะแล้วก็ ชิ้นหนังก็คือเป็นหนังแท้ด้วยนะนี่
เบาะเป็นสีแดงนะ
ใช่นะคะอ่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นลูกเล่นภายในกันดีกว่านะ มา
ก็จะไม่หนักเนาะ
ใช่ขึ้นง่ายง่าย
ปรับ เบาะนี่สามารถปรับสองระดับเลยนะคะ
ได้สองระดับกว้างมากนะคะอันดับแรกนะขออนุญาต
เปิด ฟัน อ๋อไม่เปิดอันขวาเดียว ไม่เปิดอันขวา อ๋อทาง ใช่อันนั้นนะกระจก
อันนี้เปิดเข้ามา
ไร้รอยต่อ
ไร้รอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นด้วยเครื่องนอนโตโต้
ทำได้ด้วย
<laughs> จำได้สมัยเด็กนะฉันชอบดูโฆษณานะ
จริง
คือยุคเราอ่ะไม่มีอะไรหรอกมีแต่ทีวีขาวดำเว้ยนะอ่ะอันเนี้ยก็คือจะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วที่จะเป็นหลังคาสลูปแบบนี้ พอถ้าเป็นรุ่นท็อปที่สุดคือรุ่น RS ที่เขาขายกันที่เป็น eHEV นะเพื่อบอกก่อน มันจะงงๆมันจะงงๆใช่มันจะงงๆนะมันจะงงๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครได้รุ่นนี้ไปเพื่อว่า
มีอะไร
มันใช้งานได้ยาว
ใช
นะมันใช้งานได้ยาวนะคะอ่ะตัวนี้นะต้องบอกเลยว่าอย่างที่บอกว่าสิ่งที่ทำให้ได้ไปต่อก็คือในเรื่องของภายในต่างๆมันยัง
่ ค่ะ
timeless ก็คือ เฮ้ยมันดูไม่เก่าแกมันดูไม่เก่านะอันนี้เลขไมล์อยู่แค่ 90,000 โลนะคะดูพวงมาลัย นี่
ชิ้นหนังอืม
ครบไม่มีตำหนิ Paddle Shift ปรับ speed ก็คือ Paddle Shift ปกติบางคนไม่รักษา ตัวนี้ลอกปุ่มลอกแต่อันนี้คือพร้อมใช้มากนะ cruise control ในการล็อกความเร็วใครที่เดินทางไกล เอาอยู่นะคะรับสายวางสายในรถสามารถ setting ได้ผ่าน เขาเรียกว่า <laughs> พวงมาลัยได้เลยนะคะแล้วก็ตัวนี้มีเครื่องดักฟังพูดเล่น
ไม่
<laughs>
มันมีไมค์เลย นะคุณโทรศัพท์ได้เลย
มีอามีไม้มีไม้ใช่
แล้วทำไมมันอยู่แบบนี้เลยเหรอ
ใช่ถ้ารุ่นนี้มันอยู่แบบนี้เลยแล้วก็
เกี่ยว
เท่มาก
แอร์แบ็ก เห็นไหม airbag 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 จนถึงข้างปีกเบาะ
ใช
หนึ่งเท่าที่สายตาเพ่ยกับน้องๆทีมงานเห็นน่ะ
่
มีประมาณ6 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ละ8ลูกแล้วนะคะ8ลูกแล้วที่เห็นกับตาที่เห็นแบบกับตาเนื้อเลยนะแล้วก็ตัวนี้แอร์ดิจิตอลได้แอร์ดิจิตอลแล้วเรียบร้อย
อ่า โอ้
นะได้แอร์ดิจิตอลแล้ว
ชอบนะ ถ้าเป็นโฉมใหม่จะเป็นแบบอนาล็อกนะ
ใช่แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมมันจะเป็นเขาเรียกว่า
คอนโซลที่
คอนโซลที่มันเป็น piano black นะคะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวพี่ป๋องเช็คให้เพื่อนหน่อยว่ามันชงหรือยังวะ
อืม
น่าจะยังก่อนเนี่ยทำไมเป็นอย่างนี้ นะอ่ะตัวนี้สวยสวยมากนะคะแล้วก็อันนี้เห็นไหมมันดูไม่เก่าแล้วก็เวลาเรามีเล็บยาวๆอ่ะ คือมันทำให้ไม่เป็นรอยขีดข่วนง่ายๆนะคะแต่ว่าก็ใส่ของได้ไม่เยอะมากนะอ่ะใส่ของได้นิดเดียวนะ ถ้ารุ่นนี้ใส่ของได้น้อยหนึ่งนะคะ สวยนะสวยสำหรับเพ่ยว่าสวย อ่ะ
อ่าบอกว่าจอเปลี่ยนมาให้นะคะ
หน้าจอเปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อยนะอันนี้เพ่ยกดปุ่มซ้ายก็คือกดปุ่ม
ของ Pioneer
lane watch ก็คือเลนแจ้งเตือนมุมอับมันจะเห็นไปจนถึงหลังเลยนะ อันนี้คือท้ายรถของเราอันนี้คือกล้องความวาย
ค่ะ
เห็นไหมเห็นไหม มันไม่ได้ไก่กาอาราเล่นะ
เอาไหม
เอ้ยสวยสวยจริงๆน้ำมันล้วนอะหลายคนคือเขายังชอบน้ำมันล้วนอยู่
ไม่ชอบไม่ชอบคันนี้มาก
ขับง่ายขับสนุกช่วงล่างหนึบและที่สำคัญคืออย่างที่บอกว่า รถเป็นรถบ้านเนาะพอลำดับเดียวแล้วมันแบบ เหมือนคนใช้เองอะเหมือนแบบอารมณ์ประมาณน้องป๋องแบบชีวิตนี้มีแฟนมาคนเดียวอะ เขาก็จะต้องถนอมน้องป๋องเบอร์ไหน <laughs> ใช่ไหมน้องป๋อง
ใช่ถูกต้อง
ใช่เลยนะคะ เห็นไหมสวยมากขับง่ายกล้องคือวายมากเลยนะและจอนี่เปลี่ยนมานะทุกคน
อืม
สวย
โอเคอะเปิดสรุปแล้วคือแบบสว่างมากข้างใน่
ใช อันนี้คือข้อดีของรถที่มีสโลฟนะครับ
ใช่ชอบมาก
สวยมาก
นี่กับในหนังนะนี่ก็ <laughs> ยังเท่อะนี่ จริงจริง
แต่เลิศนะดูคุณกล้องหลังเขาแบบว้าวเลย
ว้าวไหมวายไหมเห็นไหม กล้องหลังว้าววายมาก มากๆเลยเนี่ยสวยนะคะคันนี้ตอนนี้อยู่ที่ราคา 598,000 บาทนะผ่อนเดือนละประมาณ 10,000 เนาะได้ดอกเบี้ยบาทกว่า
ใช
ได้ดอกเบี้ยบาทกว่านะคะ
่
สวยสวยเลยนี่ อ่ะเดี๋ยวให้ดูเครื่องหน่อยนะ เดี๋ยวใครเปิดพี่ป๋องพี่อาร์ต
ได้
อาร์ตได้ไหม โอ้ยเครื่อง4สูบ16วาล์ว ดูยังไงรู้ไหม4สูบ
อืม
เนี่ย1 2 3 4อันนี้จริงไม่จอจีอันนี้ไม่จอจีอันนี้ไม่จอรถ
นี่คือสูตร
อันนี้ไม่จอจีจริงๆนะคะคือทุกคน อยากให้ดูนะรถปี20อ่ะ แล้วเธอดูแต้มเมจิกโรงงานมันมีอยู่หลายจุดด้วยกันอ่ะ คือไม่รักรถนี่มันจะไม่เป็นสภาพนี้นะเอาจริงๆนะเห็นไหมอันนี้คือแต้มเมจิกโรงงานคือมาจากโรงงานตั้งแต่ day one ยังไงก็ยังมีอย่างนั้นนะอะบาร์โค้ดเครื่องอยู่ครบเครื่องเดิมไม่มีปิดเครื่องนะคะรถเพื่อไม่ซื้อรถเปลี่ยนเครื่องนะคะสำหรับพรีเมียมแพ็กเกจของเราตอนนี้นะพี่ป๋องเนาะ
ค่ะ
ส่งมอบรถฟรี77จังหวัดไม่มีค่าใช้จ่ายใครอยากจะจัดไฟแนนซ์คันนี้ส่งเบอร์มา
ค่ะ มา
เดี๋ยวจะมีการประสานงานนะคะเช็คเครดิตออนไลน์
ได้
77จังหวัดไม่มีค่าใช้จ่ายพรีเมียมแพ็กเกจนะคะฟรีภาษีพรบนะคะโอนให้ฟรี1ปีเต็ม
ค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอใครอยู่ต่างจังหวัดเซ็นสัญญาผ่านแล้วส่งมอบรถฟรี77จังหวัดทั่วไทย พรีเมียมแพ็กเกจบอกเลยว่านอกจากนั้นใครที่คิดว่า ออกรถไปกลัวรถเสียสตาร์ทไม่ติดแบตหมดยางรั่วยางซึมไม่มีคนช่วยดูแลนะเรามีผู้ช่วยเหลือฉุกเฉินให้ปีหนึ่ง
อืม
เรามีผู้ช่วยเหลือฉุกเฉินให้ปีหนึ่งพรีเมียมแพ็กเกจเนี้ยให้ทุกคัน
จริง
ตั้งแต่รถคันละ 100,000 ไปจนถึงคันละ3 ล้าน
ถูกต้องเราให้หมดเลย
ให้ทุกคนพรีเมียมแพ็กเกจนี้ใครสนใจก็คือบอกเลยว่าจัดได้เลยคันนี้อ่ะมาดูกันต่อนี่เดิม ไม่มีสีอื่นนะไม่ต้องถาม <laughs> ถ้ามีมาบอกแน่นอนนะไม่มีสีอื่นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่มีสีอื่นนะคะไม่ต้องมาถามนะบางคนได้ถามมีขาวไหม
ไม่มี มีแดงไหม
มีขาวเบาะแดงก็น้องป๋องเนี่ยไม่มีไงอ่ะเมื่อกี้เราลืมบอกว่าของเราเป็นเบาะสีแดงเบอร์กันดีนะคะเป็นโฉมที่มันจะอยู่ในปี 20 เป็นปี19ปลายปีกับ20ต้นปีจะมีในเฉพาะโฉมนี้เท่านั้นอันเนี้ยคือเป็นรถที่ได้ไปต่อเพราะว่า1รูปลักษณ์
ไม่มี ใช่ ถูกต้อง
timeless ยังสวยงาม2 ออปชั่นมาครบ3ก็คือปัญหาน้อยเวลาออกไปอ่ะรีวิวด้านลบไม่ค่อยเยอะนะคะ
ใช่ค่ะ
4ก็คือไฟหน้าเอยอะไรเอยทุกอย่างมันเป็นระบบแบบใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็5คือมันเป็นรถที่รถบ้านลำดับเดียวสวยมันเราสามารถใช้งานขับยาวๆเลยไม่แข็งแค่
อย่างครบหมด
90,000 โลเท่านั้น
ค่ะ
นะใครสนใจนะคะเดี๋ยววันนี้น้องอาร์ตอัปโหลดขึ้นบ้านแดงให้
ครับผม
แต่ว่าเพื่อมีแค่คันเดียวจริงๆนะสำหรับ Honda HR-V นะคะรุ่น RS รุ่นย่อย RS นะคะเลขไมล์มีแค่ 90,000 โลจดทะเบียนในปี 20 598,000 บาทผ่อนเดือนละหมื่นนิดๆเท่านั้นใครสนใจทักไลน์ด้านล่างเลยค่ะ เดี๋ยวพี่